ก็คือเป็น manual 100%นะคะลูกค้าก็ตีกันแย่งของกันอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนไหนอะมา F ก่อน F ทีหลังเพราะว่าบางทีเนี่ยสินค้าเรามีจำนวนจำกัดชีวิตดี
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับรายการ
ZWIZ-U
คู่หูแชทบอท
นะครับผมข้างหลังของเราเลยนะครับผมนี่ท่านผู้ชมเห็นกันก็คือบริษัท Tropicana Oil จำกัดนั่นเอง
ถ้าพูดถึง Tropicana Oil ต้องพูดถึงสินค้าที่เกี่ยวกับมะพร้าวค่ะ
ใช่มะพร้าวนะไม่ใช้ก็พลาดแล้วนะครับผม
ได้ค่ะได้ถือว่าได้ไปหนึ่งก๊อก
นะครับผมซึ่งถ้าพูดถึง Tropicana Oil เนี่ยก็จะมีสินค้าหลากหลายเลยคุณส้มมีน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ ใช่
สครับ
ใช่มีครีมทาหน้าด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
ถูกต้องมีหลากหลายเยอะแยะซึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมเขาใช้แชทบอทเรานะคุณส้ม
ใช่แล้วเขาใช้แชทบอทของเรายังไงบ้างคะคุณโฟ
ผมก็ใช้อยากจะรู้แล้วทีเดียวเชียวว่าเขาใช้แชทบอทของเราไงกันเพราะเขาจะมีสินค้าหลากหลายเลยเรามาร่วมหาเขาเรียกว่า
คำตอบ
answer นะครับผมร่วมหา answer กันดีกว่า
ได้เลยค่ะตามกันไปดูเลยค่ะ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราก็อยู่กับทางทีมงาน Tropicana Oil แล้วก็น้องซีของเรากันแล้วเย
เย
สวัสดี้ค่ะ
้
ขอให้ทางคุณพี่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อขนุนนะคะ จากบริษัท Tropicana Oil ค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายต่างประเทศค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้ดำเนินการไลฟ์สดของบริษัทด้วยค่ะ
นะครับผมถ้าสมมติลูกค้าคนไหนที่ดูอยู่ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยนะฮะ
ใช่
ใช่ ค่ะมาเจอกันทุกๆ2
นะครับ
ครั้งต่อเดือนค่ะ
ครับผมอยากให้คุณขนุนนะครับเล่าคร่าวๆหน่อยครับว่าแบบประวัติความเป็นมาของ Tropicana Oil ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เริ่มมายังไงอะไรเงี้ยครับ
ได้เลยค่ะ Tropicana Oil นะคะก็คือจริงๆเนี่ยเริ่มมาจากชาวสวนสุราษฎร์นะคะคือเราเนี่ยผู้ก่อตั้งเนี่ยเป็นชาวสวนสุราษฎร์เลยเราก็จึงเอามะพร้าวอะค่ะจากสุราษฎร์ธานีเนี่ยเอามาผลิตที่นี่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะโดยที่เราเนี่ยจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกกว่า100รายการเลยค่ะ
โอ้เรียกได้ว่ามะพร้าวลูกเดียวนี่เป็นได้ทุกอย่างเลย
โหเยอะมากเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
มะพร้าวถ้าไม่ใช้ก็พลาดแล้วนะฮะ
<laughs>
ครับ
โอเคค่ะวันนี้จะรบกวนคุณขนุนพาไปชมสถานที่หน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีสินค้าประเภทไหนบ้างค่ะ
ครับเราสองคนแล้วก็น้องสี่ฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวตามมาทางนี้ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับคุณขนุน
เราจะไปเดินโรงงานกันค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะ อ้าวน้องซี
อ้าวน้องสี
น้องซีมารออยู่ตรงนี้เอง
อ้าวมันรออยู่ตรงนี้ลูกนี้ใหญ่เลยนะฮะ
อ่า
ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของสะพานข้ามค่ะข้ามไปไหนได้บ้างคือข้ามไปที่สโมสรทานอาหารของเราค่ะอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะจะเป็น ตึกโรงงานค่ะ
ที่เรากำลังจะไปกัน
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ก็จะเป็นตึกออฟฟิศค่ะ
อ่า
ทั้งหมดในนี้มี3ตึก เห็นอย่างนี้เหมือนโรงงานไหมคะ
โอ้โหรู้สึกว่าไม่เหมือนเลยฮะเหมือนรีสอร์ท5ดาวเลยมากกว่าฮะ
หลายคนเนี่ยสับสนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยอันนี้ใช่โรงงานหรือเปล่าจำผิดมาผิดแบบว่าดูเหมือนไม่เหมือนโรงงานเหมือนรีสอร์ทเลย
อ่า อ่า จริง
เพราะว่าตัวนี้เราใช้สถาปนิกระดับประเทศเลยค่ะในการออกแบบนะคะแต่ว่าการออกแบบเนี่ยไม่ใช่เรื่องของความสวยงามเท่านั้น
อ่าครับ ครับ
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ save environment
อ่า
นะคะ save พลังงานค่ะพลังงานตัวนี้ก็คือใช้ไฟน้อยลงนะคะใช้แอร์น้อยลง
อ่า อ่า
คือภายนอกเนี่ยจะอากาศร่มรื่นภายในก็คือเป็น
ครับ
air flow
โหถึงว่าเดินมานี่ไม่ร้อนเลยนะฮะ
ร้อนไหมคะน้องซี
ไม่ร้อนไม่ร้อนเออไม่ร้อนเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปต่อเลยค่ะไปค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คลังสินค้าของเราค่ะคลังสินค้าตัวนี้นะคะจะเป็นที่จัดเก็บของสินค้าที่สำเร็จรูปแล้วนะคะก็คือผ่านจากการกระบวนการผลิตแล้วก็มาเก็บตรงนี้นะคะซึ่งเราก็ต้องแยกโซนด้วยค่ะเพราะว่าเราทำทั้งอาหารและก็เครื่องสำอาง
อืม
อย่างโซนนี้ก็จะเป็นโซนสินค้าอาหารค่ะแล้วก็โซนนู้นก็จะเป็นโซนเครื่องสำอางค่ะก็ถ้าพวกร้านค้าอะไรต่างๆส่งเข้าห้างหรือว่าส่งต่างประเทศเนี่ยเราก็จะใช้พื้นที่บริเวณนี้แหละค่ะในการแพ็คส่งสินค้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่สามารถมองลงไปเห็นเครื่องทำครีมของเราแล้วค่ะ
อืม
อ๋อ
ขยับเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องผสมครีมของเราค่ะก็คือเป็น
อ๋อ
cosmetic ทุกอย่างนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะแต่ละเครื่องก็จะมีความสามารถที่จะผสมที่แตกต่างกันเพราะว่าเรามีเนื้อครีมที่แตกต่างกันแต่ว่าเครื่องใหญ่ที่สุดที่เรามีการลงทุนเนี่ยปริมาณแบบเงินเยอะมากๆนั่นคือเครื่องตัวใหญ่ตัวนั้นซึ่งมันจะทำให้เนื้อครีมเนี่ยค่ะคือมีคุณภาพเนียนนะคะแล้วก็คือควบคุมได้ด้วยแค่คนเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเอง
โห
อืมแค่คนเดียวก็ผลิตครีมได้เป็นร้อยกระปุก
เป็นพัน
เป็นพันใช่ค่ะ
เป็นพันอ่าใช่
อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆใช่ไหมครับ
สำหรับโรงงานใช่ค่ะ
งั้นต่อไปอยากจะไปดูสถานที่ไลฟ์สดแล้วดีกว่าครับว่าจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงฮะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราตามไปทางนี้กันเลยค่ะ
อ่าครับผม
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในโชว์รูมของ Tropicana แล้วซึ่งโชว์รูมตัวนี้แหละค่ะจะเป็นที่ไลฟ์สดของเราค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะอุ้ยว่าแต่น้องซีตัวใหญ่ไปนะคะวันนี้น้องซีอาจจะเข้าไปด้านในไม่ได้เนาะเสียใจด้วยค่ะน้องซี
วายห้ามเข้าวาย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตามมาค่ะ ค่ะก็เข้ามาในตัวโชว์รูมของ Tropicana แล้วแต่สิ่งแรกที่จะเจอนี่ค่ะคือตู้ผักของเรา
อ่า
นะคะ หลายคนสงสัยว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเราได้ยังไงนะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่ชื่อว่า Zero Waste ค่ะ
อืมตามชื่อนี้เลยค่ะ
ใช่คือเราเนี่ยจากกระบวนการผลิตเนี่ยเราจะเหลือกากใยของมะพร้าวที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องทิ้งหรือว่าต้องเอาไปฝังกลบหรืออะไรก็ตามอะค่ะตัวนี้เราเนี่ยพัฒนาให้เป็นปุ๋ย
อืม
นะคะซึ่งมันจะถูกปลูกโดยกากมะพร้าวหมายความว่าตัวนี้จะปลูกโดยไม่ใช้ดิน
โห
นะคะเป็นกากมะพร้าวเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือได้มาตรฐาน
ค่ะ
Organic Thailand ด้วยนะคะก็มีผักหลากหลายชนิดค่ะตามฤดูกาลเลยนะคะสำหรับใคร
อืม
อืม
ที่สนใจก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้แล้วก็ซื้อผักติดไม้ติดมือไปรู้ไหมคะราคาเท่าไหร่ให้ทาย
35ไหมฮะ
35เหรอคะแล้ว3ถุงเท่าไหร่คะ
ขาด100ละสิ
แน่นอนถูกมากเลยใช่ไหมคะแล้วถ้าตามห้างได้ราคานี้
ใช่ ไม่ได้ค่ะอัน
ไม่ได้
ไม่
นี้คือ
แน่นอนครับ
น่าจะได้ใช่ไหม
ถุงใหญ่กว่าห้างอีกนะคะอันนี้
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะอันนี้คือปลอดภัยรักโลกนะคะแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาด้วย
อ่าครับผม
มากันได้นะคะที่โชว์รูมของ Tropicana ค่ะ
เดี๋ยวเราไปส่วนถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาถึงตรงที่สินค้าเราตั้งอยู่นะคะอยากจะแนะนำตรงนี้คือสินค้า หลักของเราเลยนะคะ Tropicana น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่ตรงนี้เลยนะคะซึ่งในบริเวณนี้ด้วยกันนะคะเราก็จะเป็นร้านขายสินค้าของเราค่ะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะก็ตั้งแต่
อืม
8 โมงถึง 5 โมงเย็นเลยเข้ามาแวะเวียนซื้อของได้รวมถึงตรงนี้ค่ะจะเป็นสถานที่ในการไลฟ์สดของเราด้วย
อ่าตื่น้เต้นตื่นตาตื่นใจเลยสินค้าเยอะขนาดนี้ไลฟ์สดยังไงได้บ้างเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
โอ
ใช่แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะทราบไหมคะว่าน้ำมันมะพร้าวของเราเนี่ยดียังไง
โอ
มีประโยชน์ยังไง
้
อยากทราบไหมคะ
อยากอยากครับผม
อยากทราบไหมคะ
อย่าค่ะ
อยากจะรู้เลยครับเรื่องราว
โอเค นะคะตัวนี้ค่ะอย่างที่แจ้งให้ทราบนะคะจะเป็นตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ 100% นะคะนี่มีของเรานี่มีออร์แกนิกด้วยนะคะจากประเทศต่างๆเลยทั่วโลกเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานส่งออกเลยก็ว่าได้ค่ะน้ำมันมะพร้าวของเราเนี่ยจะหอมหวานกว่าเจ้าอื่นนะคะเคยกินน้ำมันมะพร้าวแล้วรู้สึกไม่ดีไหมคะแบบเหม็นหืน
ครับ
ใช่มันทานยากนะคะแต่ว่าเข้าใจนะว่ามันมีประโยชน์แต่ว่ามันทานยากจริงๆเลยค่ะ
อะไรอย่างนี้ไหม อันนั้นคือความรู้สึกของผู้บริโภคเมื่อไปรับประทานน้ำมันมะพร้าวอาจจะเป็นตามท้องตลาดหรืออาจจะถูกสกัดออกมาไม่ดีแต่ของเรานี่คือได้รับรองจากนี่ค่ะตัวนี้
อ่า อืม
Taste Award เราส่งน้ำมันมะพร้าวของเราไป
อืม
test ที่ประเทศเบลเยียมเลยค่ะ
อ่า
ถึงรสชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้ว่ารสชาติของเราอร่อย
อืม
อ่า
หอมหวานนะคะแล้วก็ทานได้ง่าย
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะอย่างที่บอกก็คือเราเนี่ยมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นสินค้าที่ขายดีของเราเลยค่ะตัวนี้จะเป็น butter นะคะ butter ทาผิวจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม เมื่อกี้ได้ลองแล้วค่ะมีทีมงานมาแบบมาขายของเราแล้วใช้ดีมาก
อืม
ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวเนี่ยยกกระชับ
ๆอ่
อ่า
นะคะแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยพวกรอยแตกรอยอะไรอย่างเงี้ยเวลาผู้หญิงเนี่ยคือจะมีแบบตรงหน้าท้องจะมีตรงก้นอะไรอย่างเงี้ยที่แตกลายหรือว่าแม้แต่ทั้งคนผิวแห้งเงี้ยก็
า อ่าฮะ
อ่า
สามารถใช้ได้ นะคะอันนี้คือสินค้าของเราเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนสูงอายุเลยนะคะเรียกได้ว่ายูนิเซ็กแล้ว
อ่า
อืม
ก็ได้ทุกช่วงวัย
อ๋อดีเลยค่ะอย่างนี้คือซื้อไปหนึ่งกระปุกใช้ได้ทั้งบ้าน
ใช่แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือมีสินค้าอีกเยอะมากมายเลยนะคะที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค
ค่ะ
ในหลากหลายช่วงวัยแล้วก็ปัญหาผิวสินค้าตัวนี้นะคะถ้าไปดูในไลฟ์สดเนี่ยจะมีราคาพิเศษด้วย
อ่า
อ่าพูดเกริ่นมาแล้ว ว่ามีไลฟ์สดเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูไลฟ์สดด้วยค่ะว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยมี CF กันยังไงได้บ้างเนาะ
ได้เลยนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษของเรา ซึ่งถ้าซื้อตามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นสินค้าราคาปกติ แต่ไลฟ์สดของเราอะค่ะจะเป็นสินค้าโปรโมชั่นพิเศษ ที่เราให้เฉพาะในช่วงเวลาไลฟ์สดให้กับลูกค้าของเราเท่านั้น
อืม
นะครับ
ได้เลยค่ะแต่ว่าแต่สินค้าเยอะขนาดนี้ค่ะเวลาลงสินค้าในการขาย CF แต่ละครั้งนี่ลำบากไหมคะ
จริงๆเราต้องมีการเตรียมตัวก่อนค่ะ อย่างสมมุติว่าวันนี้เราจะมีการไลฟ์สดเงี้ยค่ะ อย่างน้อยๆสำหรับ Tropicana เนี่ยเราต้องเตรียมตัวล่วงหน้าประมาณ 1 สัปดาห์ เพื่อที่จะ list รายการสินค้าค่ะ
อืม
ว่าสินค้าตัวนี้เราจะทำโปรโมชั่น สินค้าตัวนี้เราจะลดอะไรยังไงแล้วตั้งรหัสเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ใช้เวลาเตรียมตัวค่ะเมื่อกี้มีเกริ่นเรื่องการบำรุงผิวหน้ามาแล้วนะคะ
อ่าครับ
วันนี้เราจะมาขอนำเสนอนิดนึงละกันในส่วนของชุดบำรุงผิวหน้าที่บอกว่าเป็นสินค้าฮอตฮิตในไลฟ์สดของเราเช่นเดียวกัน
อ๋อ อืม
นะคะ ชุดบำรุงผิวหน้าของเรานี้อะค่ะมีอยู่ 6 ตัวนะคะเยอะไหมคะ
อืม
เยอะมากครับ
เยอะค่ะเยอะเยอะมากเลย
สำหรับผู้ชายเยอะเนาะแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนการบำรุงผิวหน้าเนี่ย่
ใช
ไม่ว่าจะทำความสะอาดหรือบำรุงเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญ
อืม
นะคะ เราแบ่งเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้า และเรื่องของการบำรุงผิวหน้า
ครบค่ะครบอืม
ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่อย่างที่บอกก็คือฮอตฮิตมากในไลฟ์สด ลูกค้าก็จะมาถามหาโปรโมชั่นในไลฟ์สด
อืม
ค่ะ
โอเคเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไลฟ์สดราคาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้เลย
อ่านะครับผม
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าเวลาขายสินค้าเนี่ยสินค้าเยอะมากเลยเวลาขายสินค้าออนไลน์นะ activity ที่มัน popular มากเลยก็คือการขายไลฟ์สดทีนี้อยากให้เล่าค่ะว่ารายการไลฟ์สดเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างมีอุปสรรคอะไรไหมค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยจากการที่เราเนี่ยเคยไปซื้อสินค้าของเจ้าอื่นก่อนในการไลฟ์สดแล้วเราก็รู้สึกว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นกับเพจเราด้วย
อืม
เราก็เลยเริ่มใช้เพจ Tropicana เนี่ยค่ะในการไลฟ์สดสินค้าของเรา
อืม
โดยที่เราก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็คือไม่ได้มีโปรแกรมอะไรเข้ามาช่วยเลย ก็คือเป็น manual 100% ก็คือต้องจดชื่อลูกค้าใคร CF ไว้ก็ต้องจดชื่อไว้แล้วเดี๋ยวพอจบไลฟ์เสร็จก็ต้องเข้าไปทักเขาแล้วก็เข้าไปสรุปยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่อนข้างเสียเวลานิดนึง แล้วก็แบบ คือใช้เวลาเกือบอาทิตย์นะคะกว่าจะทุกอย่างคือจะแบบจบครบเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วบางคนก็อาจจะแบบโมเมบ้างไลฟ์สดแบบเหมือนคล้ายๆว่าแบบ
อืม
จริงๆเราไม่ได้ไลฟ์สินค้าตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนเอามาแบบเหมือนให้เราสรุปยอดสินค้าตัวนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อหลอกว่าจริงๆอยากได้แต่ว่าทำหลอกว่าเฮ้ยฉันทำจริงไม่ได้ทำ
อ่า ใช่ใช่ก็คือแบบมันก็แบบจับไม่ได้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเราแบบเหมือนตั้งรหัสตัวไหนไว้บ้างหรือว่าแบบขายสินค้าตัวไหนไว้บ้างคือก็คือมีความยุ่งยากทั้งตัวลูกค้าเองแล้วก็ตัวแอดมินเอง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เท่ากับว่าเริ่มจากการ manual ทั้งหมดเลยมันเลยทำให้มีความซับซ้อนเนาะในการที่
ใช่
CF ในการไลฟ์สดในแต่ละครั้งเนี่ยซับซ้อนมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือมันยากคือตอนไลฟ์สดอะไม่ค่อยยากเท่าไหร่หลังจากไลฟ์สดอะ ปัญหาใหญ่ละ
กระบวนการก็ยังต่ำใน1 อาทิตย์
ใช่ก็คือในคืนนั้นก็คือแอดมินก็ไม่ต้องนอนกันเลย ก็ต้องมานั่งแบบดูชื่อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ตีกันแย่งของกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนไหนอะมา F ก่อน F ทีหลัง เพราะว่าบางทีเนี่ยสินค้าเรามีจำนวนจำกัดไงคะ
ก็หลังจากแบบว่าใช้ manual มาตลอดเวลาแล้วมันเริ่มมารู้จัก ซีวิแชทบอทได้ยังไงครับเนี่ย
ค่ะเราก็รู้จักโปรแกรมอะค่ะจากสภาอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขามีโครงการที่ให้แชทบอทเนี่ยเข้ามาแบบเหมือน
อืม
present ผู้ประกอบการ SME ที่เริ่มมีการไลฟ์สด
อืม
นะคะซึ่งเขาก็แจกคูปองในการใช้ด้วย ซึ่งเราก็โอเคเราลองเข้าร่วมดู เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้จริงจังกับโปรแกรมมากขนาดนั้นนะคะ คือแบบว่าอาจจะไม่ได้อินมากแต่พอใช้ไปสักพักอะค่ะชีวิตเริ่มดีขึ้น
อืม อา
เพราะว่าคือ ZWIZ เนี่ยมาช่วยในเรื่องของทั้งกระบวนการในไลฟ์สด แล้วก็กระบวนการที่ไม่ได้ไลฟ์สดก็คือเป็นเหมือนแบบแอดมินตอบปกติด้วย
ค่ะ อา ค่ะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ตอบคำถามทั่วไปจนถึงการไลฟ์สดสรุปยอดด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อืม
หลักๆก็คือใช้ฟีเจอร์
ตอบกับคอมเมนต์และ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นใช้แชทบอทก็มีค่ะ แบบเวลาเรามีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างโปรโมชั่นไว้ให้บอทตอบลูกค้า เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาก็ถามโปรโมชั่นแหละ ประมาณ 80%ถามโปรโมชั่นอยู่แล้ว เราก็ให้บอทเนี่ยช่วยตอบเรื่องโปรโมชั่นของเราไป
บางคนก็ถามซ้ำๆเดิมๆไม่ต้องให้แอดมินนั่งเสียเว่ลาคอยมานั่งตอบทีละคนทีละคนนะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับท่านผู้ชม
ใช ใช่
<laughs> ทาง Tropicana Oil เนี่ยก็จะมีการไลฟ์สดอยู่ตลอดเวลา
อา
งั้นวันนี้ขออนุญาตเราสองคนปูและส้มนะครับผมร่วมไลฟ์สดด้วยนะครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยชอบ CF มากเลยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแม่ผมชอบผมอยากจะลองไลฟ์ดูเผื่อแม่ผมจะมาซื้อบ้างอย่างนี้
อาค่ะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตให้แนะนำก่อนได้ไหมคะว่าในการเตรียมตัวไลฟ์สดเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างอุปกรณ์ต้องมีอะไรเผื่อพ่อค้าแม่ค้าที่อยากเริ่มต้นไลฟ์สดเหมือนกันค่ะ
อ๋อ คือถ้าแบบไม่มีแบบงบประมาณมากแล้วก็แบบเริ่มต้นเลยนะคะ จริงๆเรามีแค่มือถือเครื่องเดียวก็เริ่มรายได้แล้ว
โอ้โห
ก็มีแล้วก็มีเพจ Facebook คือต้องมี
อาเพจเฟซบุ๊กด้วยใช่
ใช่เพจ Facebook แล้วก็มือถืออย่างน้อยๆเนี่ยคือต้องมี2 อันนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะให้ภาพสวยแล้วก็แบบคมชัดดูเป็น
อืม
professional เนี่ยแนะนำให้ซื้อแสง
ค่ะซื้อไฟอาใช่
ไฟใช่ ให้มีแสงไฟนิดนึงมาแบบเหมือนให้เราดูแบบสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อา
อาจจะมีกล้อง กล้องที่เป็นแบบ professional ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ต่อกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา
แค่นี้เองมันก็จะทำให้ไลฟ์สดของเราเนี่ยดูเป็น professional แล้วก็สุดท้าย
ที่สำคัญค่ะ
ก็คือโปรแกรม ZWIZ ค่ะ
อา
ที่จะช่วยให้การไลฟ์สดของคุณดีขึ้นนะคะ
อา
ครับผม
ก็อย่างที่บอกก็คือถ้าอันนี้คืออุปกรณ์เนาะในส่วนของหลังบ้านเนี่ยเราก็ต้องเตรียมสินค้าของเรานะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ก็ตัวนี้ค่ะเราก็วันนี้สมมุติว่าเราจะไลฟ์สินค้าตัวไหนเนี่ยเราก็เตรียมมาเลยค่ะว่าอ่ะตัวนี้จะเป็นสินค้าไลฟ์สดนะ
อืม
เราก็จะมา list รายการรหัสสินค้าค่ะ
ค่ะ
ลงในแผ่นกระดาษก็สำหรับแอดมินด้วยแอดมินไลฟ์สดด้วยแล้วก็แอดมินหลังร้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มา list รายการว่าสินค้าตัวนี้รหัสอะไรราคาเท่าไหร่ แล้วมีจำนวนเท่าไหร่
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ list มาก่อนนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอาตัวเนี้ยไปลงหลังบ้านของโปรแกรม
อ่า
ZWIZ ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เปิดระบบแล้วค่อยเข้ามาไลฟ์สด
อ่า
เพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องแย่งกันว่าอันนี้มี10 ชิ้นนะเดี๋ยวที่มาเกินก็สินค้าไม่มี
ใช่ก็คือตัวนี้ก็จะช่วยจำกัดการตอบกลับคอมเมนต์ได้ด้วยก็คือจะดีค่ะ
อ่าฮะ ใช่ค่ะเพราะงั้นหมดปัญหาเลยเรื่องกันลูกค้า CF แล้ว
แย่งกันไง
มาโมเมด้วย
ฉันมาก่อนฉันมาก่อนแกอย่างเงี้ยไม่ใช่ระบบดูดให้ใคร1
ใช่ใช่
2 3 4 5 6 7 9
ใช่
อ่
10
ใช่ค่ะก็คือใครโอนก่อนก็คือมีสิทธิ์ก่อน
า โอเคค่ะ
อ่า
สุดยอดเลยนะครับผมงั้นก็เรามาลอง
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดเลยนะครับผมแต่ลองสมมุติว่านี่คือการไลฟ์สดเลยครับอยากจะร่วมไลฟ์สดกับคุณขนุนนะครับผมเพราะว่าแม่ผมชอบดูฮะ
อ่า
โอเคก่อนอื่นก็เดี๋ยวต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะคะโอเคค่ะสวัสดีนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคุณ
ับ
ะ
ผู้ชมนะคะที่อยู่ทางช่องทางไลฟ์สดของเพจ Tropicana Oil ในวันนี้นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย
ค่ะ อ่า
รวมถึงพิธีกรสองท่านนี้คุณส้มและก็คุณปูนะคะมาเป็นเพื่อนดำเนินรายการของเรานะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ขออนุญาตมาขายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะช่วย tie-in สินค้าด้วยนะคะเผื่อลูกค้าคนไหนอยากจะถามสินค้าตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ค่ะ
เราก็จะมีบอทตอบให้ถ้าเป็นสิ่งที่บอทสามารถตอบได้
อืม ค่ะอ่า
ไม่ต้องรอเลยนะคะ
ใช่หมดปัญหาเลยค่ะว่า CF เราจะไม่ได้ของหมดปัญหาตรงนี้แน่นอนค่ะ
โอเค
อะไรนะครับบอกว่าสวัสดีค่ะน้ำมะพร้าวหอมมากเลยค่ะอุ้ยมีคนเม้นต์มาแล้วครับผมโอ้โหตาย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 วันนี้คุณเบนซ์สวัสดีครับคุณเบนซ์นะฮะอ๋อฮะ
อ่า อ่าอ่า
ค่ะก็น้ำมันมะพร้าวของเราวันนี้ก็มีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้าง
อืมค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะแบบสินค้าโปรโมชั่นปกติเนี่ยก็มีแล้วก็เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับในไลฟ์สดก็คือนาทีทองค่ะ
อ่านาทีทองเป็นนาทีที่คนรอคอยค่ะ
ใช่นาทีทองเนี่ยคือเราเนี่ยจัดสินค้าพิเศษให้และลดราคาแบบพิเศษสุดๆไปเลยแล้วแต่ว่าข้อแม้คือต้องซื้อในเวลาที่จำกัดเท่านั้น
อ่าฮะ อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัวเช็ดเครื่องสำอางค่ะทั้ง3ตัวนี้นะคะเป็นตัวทำความสะอาดผิวหน้าเพื่อเตรียมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งราคาปกติในห้างทั่วไปคือชิ้นละ350 บาท
โอ้โห
ทั้งหมดเนี่ย 1,050 บาท
โอ้โหคุ้มนะคะนี่คือครบเซตแล้วนะในการดูแลผิวหน้า
แต่ในไลฟ์สด
ค่ะ
ลดให้อีก
ลดอีก
นะคะ 30% ถ้าซื้อทั้ง3ชิ้นด้วยกันแบบนี้นะคะเหลือเพียง735
ค่ะ อ่าฮะ
บาทเท่านั้นเอง
735 บาทค่ะ
คุ้มไหมคะจาก 1,050 เหลือ700 กว่าบาท
แล้วถ้าอยาก CF ต้องทำยังไงบ้างคะ
พิมพ์เข้ามาเลยค่ะรหัสสวย1
สวยหนึ่ง
เฮ้ย สวยหนึ่งนะครับผมใครสนใจพิมพ์มาได้เลยสวยหนึ่ง
สวยหนึ่งค่ะพิมพ์มาค่ะ
สวย1 ถ้ารับหลายเซตพิมพ์สวย1เท่ากับ2เท่ากับ3ได้เลย
อ่า สวยหนึ่งตามด้วยจำนวนเซตค่ะ
มีทั้งหมดวันนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับจำนวนทั้งสิ้น
อันนี้เรามีจำนวนจำกัดแค่10เซตเท่านั้น
10 เซต
และสินค้าตัวนี้เป็นนาทีทองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีการแบบขึ้นรหัสวนให้อีกรอบหนึ่ง
อืม ไม่มีแล้วอ่ะเพราะงั้นตอนนี้ใครที่เล็งชุดนี้เอาไว้นะคะ CF มาได้เลยค่ะสวยหนึ่งตามจำนวนค่ะ
อะไรนะคุณเบนซ์บอกอะไรอ่ะสวย13ค่ะโอ้โหเฮ้ยซื้อเยอะมากเลยครับผมมาโอ้โหคุณเบนซ์นี่
โอ้ คือ
เฮ้ยคุณส้มผมไม่น่าเชื่อนะครับคุณเบนซ์นะครับสวย15แล้วนะครับโอ้โห
ค่ะ โอ้โห
โห ตอนนี้เหลือแค่อีก5เซตเท่านั้นค่ะ
อะไรนะ ไอ้โอ้โหมาแล้วคุณหยีสวยหนึ่งอีกห้าครับโอ้ครบแล้ว
ครบแล้วนะคะ
โอเค
ก็ขอบคุณมากนะคะลูกค้าที่
ค่ะ
F กันเข้ามาในวันนี้นะคะสวยหนึ่งนะคะโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะอย่าลืมเข้าไปดูใน
อ่าฮะ
inbox ด้วยนะคะว่าเรามีระบบเนี่ยตอบกลับไปแล้วสรุปยอดให้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะแนบสลิปตามระบบนะคะยืนยันกดยืนยันออเดอร์แนบสลิปแล้วก็ที่อยู่เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเก่าเนี่ยก็คือจำที่อยู่อยู่แล้วแค่รอรับของภายใน7วันหลังจากแนบสลิปเท่านั้นจ้า
อือหือ อื
สะดวกสบายสุดๆแค่พิมพ์เทปปุ๊บเรียบร้อยเลย
ม อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์เท่านั้นเลยค่ะ
รอรับของภายใน7วันนะคะนอกจากนั้นนะคะคือขอฝากนิดนึงนะคะใครที่อยากจะได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้อีกนะคะให้เข้ามาดูไลฟ์สดของเรา
อือหือ
เราจะมี2ครั้งใน 1เดือนค่ะ
ค่ะ อืม
คือกดติดตามเลยนะคะ Facebook Tropicana Oil
ค่ะ
Co Ltd
อือหือ
นะคะ
ขึ้นให้ตรงนี้ครับ
โอเคนะเราก็จะมีแจ้งอัปเดตนะคะว่าวันไหนเราจะไลฟ์สดบ้างนะคะก่อนล่วงหน้าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 3-4 วันเลยนะคะก็กด Subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
อ่า
นี่เราก็ในการจบการไลฟ์สดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกค้าอาจจะงงว่าเอ๊ะสวยหนึ่งแค่พิมพ์มาปุ๊บก็ขึ้นอย่างนี้เลยมันตั้งค่ายากไหมครับ
ไม่ยากค่ะก็คือเราเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราต้อง list รายการสินค้าไว้ก่อนแล้วก็ตั้งรหัสไว้ก่อน แล้วก็ไปตั้งค่าในระบบ Service ค่ะแล้วก็ไป ตั้งค่า keyword นะคะหรือว่าตั้งค่าคำตอบให้เหมือนกับก็ได้นะคะในสิ่งที่เรา
อือหือ
ลงรหัสไว้แค่นี้ระบบก็จะดูดอัตโนมัติเลยค่ะ
ง่ายนิดเดียวนะครับคุณส้ม
ง่ายจริงๆค่ะเชื่อเลยค่ะว่าง่ายค่ะ
<laughs> โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสุดท้ายแล้วนะฮะอยากให้คุณขนุนนะครับผมลองแนะนำฟีเจอร์ที่แบบเราชอบเป็นพิเศษที่อยากจะแนะนำให้ท่านอื่นลองใช้หน่อยครับผม
ก็คือร้านค้าอย่างแรกเลยนะคะร้านค้าไหนที่มีกิจกรรมไลฟ์สดนะคะคือต้องมีเลยนะคะก็คือฟีเจอร์ในเรื่องของการตอบกลับคอมเมนต์
อือหือ
นะคะเพื่อให้ชีวิตของการไลฟ์สดเนี่ยเราดีขึ้นนะคะก็คือสามารถที่จะดูด
อืม
ในสิ่งที่ลูกค้า CF นะคะแล้วก็สรุปยอดได้เลยนะคะลูกค้าเองก็ไม่ต้องมาทักแชทวุ่นวายกับแอดมินนะคะก็คือสามารถที่จะดำเนินการได้ด้วยตัวเองเลยอีกอันนึงนะคะก็คือบอทนะคะก็คือการตอบอัตโนมัตินะคะของ
ค่ะ
message ของเรานะคะก็คือตัวนี้ดีมากสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะหรือว่าร้านค้าไหนเนี่ยที่มีการขายสินค้านอกเหนือจากการไลฟ์สดนะคะก็ผูกบอทไว้คำถามไหนที่ลูกค้าเข้ามาตอบถามบ่อยๆอย่างเช่นโปรโมชั่นมีอะไรบ้างคะขายที่ไหนบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะสามารถตั้งค่าบอทไว้ได้และให้เขาตอบแทนเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตอบทีละคนไงไม่งั้นเหนื่อยแย่เลย
ใช่ใช่
ลูกค้ามาเป็นพันเป็นหมื่นก็ต้องตอบโปรโมชั่นยังไงเหนื่อยแย่เลยครับผม
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ช่วยเราได้เยอะมากค่ะ
นะครับผมงั้นสุดท้ายแล้วครับขอ3คำให้ซีวิชบอทหน่อยครับ
ชีวิตดี
อ่าสุดยอดมากๆเลยวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เรามาดูสถานที่เนาะแล้วก็มาดูการไลฟ์สดเลย
<laughs>
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากทีมงานอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะว่าอยากจะฝากแบบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยังไงบ้างคะ
หรือฝากอันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้คือไลฟ์สดอะกำลังมาแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เริ่มไลฟ์สดเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปนะคะ คือของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนดูเยอะมาก แต่เราเน้นคนดูที่มีคุณภาพก็เพียงพอแล้ว
อืม
นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยค่ะ โปรแกรมเนี่ยอย่าลืมติดตั้งโปรแกรมนะคะ ZWIZ AI ด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ชีวิตการไลฟ์สดของคุณดีขึ้นจริงๆ
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะผมอยากจะมีแชทบอทดีๆเหมือน Tropicana Oil นะครับที่มีระบบตอบกลับคอมเมนต์ที่ดูด CF ลูกค้าหรือจะมีแชทบอทดีๆคอยตอบคำถามให้กับลูกค้าเนี่ย
แค่แพ็กเกจพรีเมียมก็สามารถใช้ได้ค่ะเริ่มต้นที่500 บาทต่อเดือนค่ะ
เอาแล้วถ้าลูกค้าตั้งค่าไม่เป็นล่ะคุณส้ม
เรามีทีมงานตั้งค่าให้นะคะหรือว่าเป็นแพ็กเกจบริการเสริมนั่นเองค่ะคุณฟู
นะครับผมถ้าใครสนใจก็สแกน QR Code ที่จะขึ้นด้านสักด้านนะครับที่กราฟิกจะใส่ให้นะครับผมเนี่ยด้านไหนสักด้านนะครับผม
ค่ะ อ่า
สำหรับ EP หน้าครับผมเราจะไปกันที่ใดนะครับผมฝากติดตามด้วยครับกับรายการ ZWIZ-U คู่หูแชทบอทเย
คู่แชทบอท
้